สวัสดีค่ะ พบกับรายการ What ศัพท์กับ NARIT ซีซั่น2 เพลงนี้มีเรื่องดาราศาสตร์สำหรับ EP นี้เอาใจสายอินดี้กับเพลงดาวเคราะห์แคระจากวงมาม่าคริสจะเป็นยังไง ไปชมกัน ดาวเคราะห์แคระคือวัตถุที่โคจรรอบดวงอาทิตย์ ไม่เป็นดาวบริวาร และมีสันฐานเป็นทรงกลมเช่นเดียวกับดาวเคราะห์ แต่มีวงโคจรรอบดวงอาทิตย์ที่ซ้อนทับกับวัตถุอื่น ส่วนมากพบที่วงโคจรถัดจากดาวเนปจูน หนึ่งในดาวเคราะห์แคระขนาดใหญ่ที่เรารู้จักกันคือดาวพลูโต ที่แต่เดิมเคยเป็นดาวเคราะห์ลำดับที่ 9 ต่อมามีการค้นพบวัตถุอื่น ๆ ในแถบดังกล่าว ที่มีคุณสมบัติคล้ายกับดาวพลูโตอีกจำนวนมาก นักวิทยาศาสตร์จึงกำหนดนิยามของดาวเคราะห์ขึ้นใหม่ตามที่กล่าวมาข้างต้นนั่นเอง
Okay.
ซึ่งตรงกับเนื้อเพลง แต่พอวันหนึ่งกฎมันเปลี่ยนไปก็เลยทำให้พลูโตไม่เหมือนเดิมนั่นเองค่ะ ส่วนดาวเคราะห์แคระที่น่าสนใจดวงอื่นได้แก่เซเรส ดาวเคราะห์แคระที่อยู่ใกล้ดวงอาทิตย์ที่สุด และเป็นดาวเคราะห์แคระดวงเดียวที่อยู่ในแถบดาวเคราะห์น้อย อีริส อยู่ห่างไกลจากดวงอาทิตย์มากจนสูญเสียชั้นบรรยากาศทำให้พื้นผิวเป็นน้ำแข็ง จึงสะท้อนแสงดวงอาทิตย์ได้ดี มาเกะมาเกะ ดาวเคราะห์แคระที่ทำให้สมาพันธ์ดาราศาสตร์นานาชาติ พิจารณาข้อกำหนดในการเป็นดาวเคราะห์ใหม่ และเฮาเมอา ดาวเคราะห์แคระที่หมุนเร็วมากจนทำให้มีรูปร่างเป็นเอกลักษณ์ ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ EP หน้าจะเป็นคำศัพท์แล้วก็เพลงอะไรก็อย่าลืมติดตามกันนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ